คุณหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าเดิมเนี่ยเห็นว่าเดิมเป็นสาวออฟฟิศทำงานอยู่ที่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
หาทำอะไรครับ
ค่ะก่อนหน้านั้นก็เคยทำงานที่ธนาคารนะคะ
หา
ก็เป็นธนาคารต่างประเทศแห่งหนึ่งนะคะอยู่ย่านแถวสุขุมวิท
หา หา
ค่ะก็ทำงาน ลักษณะเป็น sales bank นะคะก็ซึ่งรายได้พอสมควรเหมือนกันนะคะ
หา หา
ในจุดตรงนั้นเนาะ
หา
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้นึกถึงการที่จะหวนกลับมาคืนถิ่นที่จะมาทำการเกษตรใดๆเลย
หา
ค่ะ ค่ะก็
แล้วมันมีอะไร อยู่ๆแบบอยู่กรุงเทพก็สบายดีแล้วเนี่ยทำไมถึงอยากจะกลับไปทำเกษตรมีอะไรเป็นจุดพลิกผันตรงนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ความสบายเนาะความเขาเรียกความสะดวกสบายคือมันก็ มันไม่ใช่ความสุขอ่ะมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงที่เราคิดว่าเราจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ฮะ
ก็คิดว่าเรามีคนที่เรารักเนาะอยู่ที่บ้านเรามีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายเนาะ
ครับ ครับ ฮะ
ที่ทำอาชีพเกษตรเนี่ยเลี้ยงหนูเรียนจบก็คิดว่ายังไงเราก็ต้องกลับคืนถิ่นนะคะกลับไปทำสิ่งที่เป็นเขาเรียกความอิสระอะค่ะเพราะตอนที่เราอยู่ที่กรุงเทพอะความอิสระมันไม่มี
ฮะ ฮะ
นะคะเราทำงานแข่งกับเวลาแข่งขันกับชีวิตความวุ่นวายตื่นเช้ามาเราไม่ได้เพียงแต่แข่งกับตัวเองเราแข่งกับคนรอบข้างไปหมดเลยแข่งกับความเร่งรีบต่างๆเพื่อ เพียงปัจจัยหนึ่งที่เรียกว่าเงินเนี่ยมาตอบสนองความต้องการที่เราอยากจะได้ความสะดวกสบายต่างๆนะคะแต่สุดท้ายแล้วคือมันอยู่ไปแล้วมันมีความรู้สึกว่า3
ฮะ
ปีครึ่งที่หนูอยู่ตรงนั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าใจจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าคือตอนนั้นก็ทำงานด้วยเรียนด้วยก็คิดว่ามันมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราต้องอยู่ตรงเนี้ย แต่พอวันหนึ่งที่มันเหมือนมีโอกาสช่องว่างที่จะทำให้เราต้องเดินกลับไปแล้วอะค่ะก็คือตอนนั้น4 เดือนแล้วใกล้เรียนจบหนูเรียนที่มหาลัยรามคำแหง
ครับ
ก็มีโอกาสได้เรียนด้วยทำงานด้วยก็คิดว่าเนี่ย4 เดือนสุดท้ายเนี่ยแหละเราต้องกลับไปแล้วเพราะถ้าเราไม่กลับตอนเนี้ยมันจะสายไป ก็เลยใช้เวลาตรงนี้แหละค่ะกลับมานะคะกลับมาหาความสุขที่พระองค์ท่านนะคะหรือพ่อหลวงของเราพยายามจะสอนให้เราอยู่ได้อย่างพอเพียงเพราะว่าอยู่กรุงเทพตื่นเช้ามาก็ใช้เงินแล้ว
อืม
แต่ว่าหนูมองว่าถ้ากลับไปอยู่บ้านนะคะกลับไปอยู่บ้านมันคงจะไม่ได้ใช้เงินหรอก นะคะแล้วก็คิดอยากที่จะทำอะไรเป็นของตัวเอง เล็กๆที่บ้านแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้บริบทว่าเราจะกลับมาทำอะไรยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็ใช้เวลาตรงนี้4 เดือนไปกลับไปกลับหนูมาอยู่ที่ไร่ครั้งแรกมองเห็นพื้นที่ที่มันไม่มีชีวิตอะค่ะ
อ่าตอนโน้นเนี่ยที่ไร่ที่บอกของคุณแม่เนี่ยเขาปลูกอะไรเขาทำกิจการอะไรยังไงหรือเป็นที่ดินเปล่าๆไว้เฉยๆยังไงฮะ
ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันว่าหนูจะเริ่มทำอะไรก่อน ค่ะ ค่ะคุณแม่ทำก่อนหน้านี้พื้นที่ที่ทำเป็นศูนย์เรียนรู้35 ไร่เนี่ย
อืม
คุณแม่ปลูกเป็นอ้อยแล้วก็มันสำปะหลัง
อืม
ค่ะซึ่งพอเราปลูกอ้อยเสร็จเราก็ต้องเผาตออ้อยถูกไหมคะค่ะ
ฮะ
ขุดมันเสร็จเราก็ต้องทำการเคลียร์แปลงเผาซึ่ง มันจะทำให้ดินอ่ะมันเสื่อมโทรมแล้วก็เขาเรียกลักษณะพืชเชิงเดี่ยว
ฮะ
ซึ่งมันไม่มีความ มันดูไม่มีชีวิตอะค่ะมันดูไม่มีความหลากหลายอะไรต่างๆซึ่ง
ฮะ ก็คือปลูกเหมือนกับเกษตรกรทั่วๆไปเขาปลูกอะปลูกแล้วก็เอาไปขายเอาไปขายอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ซ้ำๆ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็ปลูกแบบซ้ำๆปลูกแบบไม่ได้มีการปลูกปรับปรุงดินหรือบำรุงดินหรือไม่ได้มีการนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ในการเรื่องของการปรับปรุงดินเลยนะคะแล้วก็ด้วยแม่ที่อยู่ท่านอยู่คนเดียวด้วยก็ไม่ได้มีในเรื่องของแนวคิดที่จะกลับไปพัฒนาต่อหรือกำลังใจเนาะ
อืม ฮะ ฮะ
ที่จะทำอะไรใหม่ๆทีเนี้ยจุดเนี้ยแหละค่ะที่ทำให้หนูกลับไปกลับมา4 เดือนเนี่ยนะคะที่ก่อนจะตัดสินใจลาออกจากทำงานเนี่ยก็
ฮะ
หนูก็มองว่าเราต้องมีกันและกันและเพราะเรามีกันอยู่สองแม่ลูกเราต้องหนูเนี่ยจะไปอยู่กรุงเทพ ทิ้งคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็แก่เฒ่าชราลงไปทุกวันแล้วเราเนี่ยมีความรู้นะ พ่อแม่อุตส่าห์ส่งเสียให้เรียนสูงๆแต่ถามว่า คือพ่อแม่เนาะจะบอกลูกเสมอว่าเรียนสูงๆจะได้ทำงานดีๆแต่ตัวหน่อยเองนั้นน่ะหน่อยคิดว่าต่อให้เราไปสูงไปไกลแค่ไหนเหมือนที่หนูพยายามจะบอกตัวเองว่ายังไงก็ต้องกลับมาแล้วอ่ะ
อืม
จะทิ้งให้ปู่ย่าตายายหรือ แม่แก่เฒ่าอยู่ข้างหลังไม่ได้แล้วเราเป็นคนรุ่นใหม่เราต้องกลับมาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ให้ได้
ครับ อืม
นะคะ
ฮะนี่
ก็เลยบอกกลับมาเนี่ยบอกกับแม่ว่าเราจะทำพืชลักษณะเป็นเกษตรผสมผสานให้มีความหมุนเวียนเพราะว่าการปลูกอ้อยปลูกมันนะคะมัน6
ฮะ
เดือนก็คือเงินจะหมุน1 ปีเราทำได้2 ครั้งถูกไหมคะ
ครับ
มันก็หมุนเวียนจริงแต่ว่ารายได้ทำยังไงให้เรามีรายได้เหมือนที่พระองค์ท่านสอนว่าให้มีเงินรายวันรายเดือนรายปี
อ่า
ให้มันอยู่ได้อย่างความพอเพียง
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่
หน่อยถามต่อขยายความนิดหนึ่งที่เมื่อกี้บอกกับแม่ว่าเออเราปลูกอ้อยปลูกมันนี่มันก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวที่เราเอาละเราจะมาตั้งหลักทำเกษตรผสมผสานไอ้ความรู้ความคิดหรือความเข้าใจเรื่องเกษตรผสมผสานเนี่ยเอามาจากไหนอะ
ค่ะ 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 อันนี้หนูก็เรียนตามตรงเลยว่าตอนนั้นยังไม่เข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านอย่างแท้จริง
ฮะ
หนูก็กลับมาดูปู่ย่าตายายที่เปิดศูนย์เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชแบบ
ฮะ
ใช้น้ำน้อยนะคะ
อ่า
การปลูกการทำเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะคะหนูก็พยายามไปดูเขาเรียกภูมิปัญญาในชุมชนนะคะ
อืม อ่า
ไปดูภูมิปัญญาในชุมชนแล้วก็เดินไปบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าหนูเนี่ยจะกลับมานะพ่อใหญ่แม่ไหวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ต่างๆยิ้มแล้วบอกว่า
อ่า
ถ้าเราเริ่มถ้าหนูมีใจจะเอาจริงๆก็สอนหนูก็เรียนรู้จากปู่ย่าตายายหรือศูนย์เรียนรู้ในชุมชนหนูเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
ก็คือเรียกง่ายๆว่าไปชุบมือเปิบเลย
อ่า
เอาความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาแล้วปู่ย่าตายายเนี่ยเขาเดินตามรอยพระองค์ท่านมาโดยตลอดอยู่แล้วหนูก็ไปหยิบจับเอาความรู้ตรงนี้แหละค่ะมาทำเป็นศูนย์มาทำเป็นไร่ในไร่ของตัวเอง
อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งเป็นศูนย์นะคะมาทำในไร่ของตัวเอง ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การปลูกพืช ใช้น้ำน้อยเนี่ยพื้นที่ของหนูมันเป็นพื้นที่บนเขาถูกไหมคะ
ครับ
มันไม่มีแหล่งน้ำเลยหนูก็จะพอหนูไปดูงานที่อื่นหนูเห็นเขาปลูกผัก
อืม
ปลูกอะไรที่แบบสวยงามหนูอยากปลูกบ้างบนพื้นที่ของเรามันทำไม่ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ของเราอ่ะเป็นดินหินเขาเรียกดินสมองช้างดินมันปูเราก็จะทำยังไงให้มันมาประยุกต์ใช้ก็เกิดเป็นพืชใช้น้ำน้อย
ฮะ
นะคะ แล้วก็บวกด้วยที่แม่เนี่ย ชอบเปิดรายการต่างๆที่เกี่ยวกับ พระราชดำรัสหรือพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยเปิดตลอดเลยหนูก็เลยว่า เราสามารถที่จะดูจากตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านสอนบางคนบอกว่าการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยต้องเลี้ยงสัตว์ปลูกผักใช่ไหมคะแต่ที่จริงแล้วอ่ะเราทำเป็นเกษตรผสมผสานแบบเป็นพืชผสมผสานก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยก็ได้อย่างที่ไร่หนูไม่มีสัตว์เลยไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลย
อืม อืม
นะคะจะเน้นการปลูกพืชใช้น้ำน้อยปลูกของที่เกิดการหมุนเวียนและมีรายได้จริงๆเพราะว่า ข้าวปลามันเป็นของจริงอะค่ะเงินทองเป็นของมารยาข้าวปลาเป็นของจริงฉะนั้นคือถ้าเราทำให้มันเกิดขึ้นได้นะคะตอนแรกเราอาจจะยังมองไม่เห็นหนูก็เริ่มจับ เขาเรียกว่าเราไม่ได้รู้ทั้งหมดอะค่ะ
ฮะ
เราก็ลองผิดลองถูกมาเหมือนกัน แล้วก็เริ่มแรกหนูทำอะไรไม่ได้หนูเริ่มปลูกต้นไม้เลยปลูกต้นไม้ก่อน
ปลูกอะไรครับตอนแรก
ต้นไม้เป็นไม้บำนาญนะคะเพราะว่าหนูมองว่าวันนี้ตรงนี้หนู23 24หนูปลูกไม้ไม่ว่าจะเป็นมะฮอกกานีนะคะ
ฮะ อ่า
ไม้สักไม้อะไรต่างๆที่
เดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะไม้บำนาญ
ค่ะเป็นไม้บำนาญชื่อไม้บำนาญใช่เพราะว่าเราอ่ะเป็นเกษตรกรเราไม่มีบำเหน็จบำนาญเนี่ยค่ะแต่ถ้าข้าราชการเขาจะมีบำเหน็จบำนาญยามเกษียณเนาะ
หมายถึงยังไงไม้บำนาญ อ่า อืม
พนักงานโรงงานพนักงานออฟฟิศเนี่ยเวลาเขาจะมีเงินโบนัสมีเบี้ยขยันต่างๆแต่เราเป็นเกษตรกรเราจะมีไม้บำเหน็จบำนาญเหมือนกันแต่ว่าเราต้องปลูกเราต้องทำเอาไว้
อ่า อ่า อืม
ยามวันหนึ่ง เราก็ต้องมีวันเกษียณอาชีพเกษตรกรใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะมีไม้บำเหน็จบำนาญเนี่ยขาย
อ่า
อย่างเช่นไม้มะฮอกกานีที่หนูปลูกเนี่ยรอบๆไร่นะคะที่ปลูกเอาไว้เพราะตอนแรกหนูทำอะไรไม่เป็นหนูก็ปลูกต้นไม้ก่อนเลย
อ่า
นะคะ ตอนนี้หนูปลูกได้ 2,100 ต้นตีราคาอายุ1ปีจะได้300 บาทนะคะ
อ่า
ค่ะอายุ3ปีจะได้เงิน500 บาทนะคะตามขนาดของต้นเนี่ยเขาจะมาบอนรับซื้อบอนไปเพื่อประดับตามรีสอร์ท
อ่า
เอาไปทำไม้กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งหนูเรียกว่าไม้บำนาญ นะคะใช่ก็
อ่า 300 บาท 500 บาทต่อต้น
ค่ะ
หมายถึงว่า500 บาทต่อต้นเหรอที่เมื่อกี้ที่บอก
ใช่500 บาทต่อต้นค่ะที่เขามารับซื้อราคาตลาด
โอ้แล้วตอนนี้ปลูกไปกี่ต้นแล้วนะ2,000 กว่าต้น
ค่ะตอนนี้มี 2,100 ต้นเป็นอาณาเขตรอบศูนย์เรียนรู้อะค่ะแล้วก็เอาไว้สอนคนที่มาอบรมว่าอย่างน้อยเราทำอะไรไม่เป็นเราปลูกต้นไม้ไว้ก่อน
อ่า อ่า
ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่เราปลูกวันนี้
ฮะ
นะคะสามารถที่จะเป็นบำเหน็จบำนาญให้เราด้วยเนี่ยค่ะ
อ่า ฮะเอาละทีนี้พอเริ่มจากการปลูกต้นไม้แล้วทำไปเรื่อยๆตอนนี้ไล่ณชายแดนเนี่ยเห็นใน Facebook ก็พูดถึงกันเยอะรายการอะไรต่างๆก็เอาไปออกกันเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้ภาพจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วครับแตกต่างกันยังไงบ้างตอนนี้เรามีอะไรอยู่ที่ไร่เราบ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้จากมันเป็นพื้นที่ที่มันแทบจะไม่มีชีวิตเหมือนที่หนูบอกว่าพอเราเก็บเกี่ยวแล้วมันก็โล่งใช่ไหมคะมันไม่มีการหมุนมันไม่มีเงินรายวันรายเดือนรายปีเลยตอนนี้ภาพจากวันนั้นถึงวันนี้ก็
ฮะ
มันดูมีชีวิตขึ้นมันมีรอยยิ้มจากชุมชนก็คือ
อืม
ในไร่เนี่ยมันก็จะมีพืช7ชนิดอยู่ในแปลงเดียว
ฮะ
นะคะ7ชนิดเนี่ยคือเขาจะอยู่แบบเกื้อกูลกันก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นเป็นพระเอกหลักเลยตรงนี้ก็จะเป็นรายได้หลักให้เรา1 ปีเราจะมีรายได้นะคะ3ครั้งต่อปีตอนนี้เริ่มมีผลผลิตแล้วค่ะพี่ก๊อกก็คือปลูกได้2ปีแล้วนะคะเริ่มมีผลผลิตให้เห็น
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอองนะคะตรงนี้จะเป็น
อืม
พืชที่ให้น้ำ นะคะแก่มะม่วงแล้วก็พืชอื่นที่เขาสามารถเกื้อกูลกันได้อะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะเป็นข้าวไร่นะคะ ที่ปลูกโดยไม่ต้องใช้น้ำเหมือนที่หนูเรียนว่าที่ไร่เราไม่มีแหล่งน้ำเลยแม้แต่บ่อเดียว
ฮะ
นะคะจะมีก็คือช่วงฝนเนี่ยค่ะอาศัยฝนคือเราจะปลูกเพาะปลูกช่วงฝนนะคะช่วงแล้งช่วงอะไรต่างๆเราจะทำการเก็บเกี่ยวคือเราจะมีตารางคอยคือหนูก็จะเอาความรู้ที่เรียนมาค่ะมาประยุกต์ใช้แต่หนูไม่ได้จบเกษตรนะคะไม่ใช่ว่าคนที่จะต้องจบเกษตรเท่านั้นถึงจะทำเกษตรได้ไม่จำเป็นนะคะ
อืม แล้วจบอะไรมานะ
หนูจบรัฐศาสตร์ค่ะบริหารรัฐกิจ
เออ
แล้วก็จบการตลาด
แล้วเอามาใช้กับเรื่องเกษตรได้ไงวิชาที่เรียนเนี่ย
ซึ่ง ถ้าเอามาใช้คือหนูว่าวิชาทุกวิชามันจะสอนในเรื่องวิชาหนึ่งคือวิชาชีวิตวิชาที่นำมาประยุกต์ใช้อะค่ะไม่จำเป็นว่าต้องจบ
อืม ครับ
แต่เขาอาจจะเชี่ยวชาญสมมุติว่าจบเกษตรเขาจะเชี่ยวชาญเลยในเรื่องของเกษตรตรงนั้นแต่ว่าหนูเชื่อว่า
ครับ
ทุกสาขาที่เราเรียนมามันจะสอนให้เรารู้จักนำมาประยุกต์ใช้นำองค์ความรู้มาลำดับเรียบเรียงอะค่ะว่าเราควรจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง อย่างหนูจบการตลาดมาหนูพืชเวลาเราปลูกแล้วเราไม่ได้ว่าปลูกอย่างเดียวแล้วตลาดไม่มีหนูก็เอาการตลาดมาประยุกต์ใช้ว่าเราจะทำยังไงปลูกพืชชนิดเนี้ยตลาดต้องการอะไร
อืม
ปลูกแล้วเราจะไปขายที่ไหนขายให้ใครนะคะขายราคาเท่าไหร่ยังไงเนี่ยมันนำมาประยุกต์ใช้ได้หมดเลย
อืม ฮะ
รัฐศาสตร์เนี่ยที่หนูเรียนเนี่ยเขาสอนให้รู้จัก ช่วยเหลือชุมชนนะคะ
อืม
ช่วยคนที่ด้อยกว่านะคือการให้อะค่ะรัฐศาสตร์การปกครองเนี่ยสอนคือความให้ความซื่อสัตย์นะคะก็สิ่งตรงนี้มันทำให้มันเกิดศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาเนี่ยค่ะแล้วศูนย์เรียนรู้ที่นี่ก็คือมีแต่การให้นะคะพอเราปลูกข้าวได้เรามีกล้วยเรามีมะม่วงนะคะเรามีเมล็ดพันธุ์ต่างๆในไร่ในสวนเนี่ย เราก็เอามาขายนะคะเราก็เอามาขายพอเราขายเราเหลือขายเหลือจากที่เราปลูกหรืออะไรต่างๆเราก็ให้คนอื่นได้เราไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียวเราไม่ได้จำเป็นว่าทุกอย่างต้องขาย
เห็นบอกว่ามีแนวความคิดเกี่ยวกับ่การปลูกข้าวอีกแบบหนึ่งผมอ่านข้อมูลที่ทีมงานเขาปริ้นมาให้เนี่ย
ใช ค่ะ ค่ะ
บอกว่าปลูกข้าวแต่ว่าไม่ขายข้าวแต่เป็นขายเมล็ดพันธุ์ทำยังไงนะยังไงนะ
ค่ะ ใช่ใช่ก็คือข้าวพันธุ์นี้ค่ะเรียกว่าข้าวไร่หรือข้าวเบือน้ำนะคะข้าวที่เขาจะหนีน้ำคือถ้า
อืม
บ้านที่หนูทำเนี่ยมันไม่ได้มีคันนาเลยอะค่ะพี่กอง
ฮะ
นึกภาพว่ามันเป็นไร่สวนหนูปลูกตามร่องมะม่วงอะค่ะ
ฮะ
มะม่วงเนี่ยจะเป็นร่อง8x8แล้วหนูปลูกข้าวตามกลางร่องมะม่วงเนี่ยนะคะหนูอะไม่ขายข้าวเพราะว่าคนปลูกข้าวเยอะแล้ว
อ่า
นะคะคนปลูกข้าวเยอะแล้วแล้วหนูก็คิดว่าหนูจะขายเมล็ดพันธุ์แล้วก็แจกเมล็ดพันธุ์เพราะว่าคนที่คือทำนาเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำ
อ่า อืม
นะคะ หนูมองว่าหนูอะปลูกข้าวโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยเพราะน้ำใช้แค่ครั้งเดียวเองหรือจะมีนักวิชาการที่บอกว่าปลูกข้าวโดยใช้สปริงเกอร์ได้ก็เป็นข้าวตัวข้าวไร่เนี่ยแหละค่ะหนูเรียกว่าข้าวไร่นะคะหนูตั้งชื่อใหม่ข้าวไร่นะชายแดนเลยด้วยซ้ำนะคะก็คือเป็นข้าวที่เขาสามารถปลูกบนโคกบนภูเขานะคะเป็นข้าวเบือน้ำ
อืม ฮะ อืม
นะคะซึ่งหนูอ่ะ พอเก็บเกี่ยวอ่ะพี่ก้องหนูจะขายถังละ450หนูได้มากกว่าราคาขายข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือก
อ๋อ ครับ
ใช่หนูอ่ะคิดว่ามันได้มากกว่าราคาขายข้าว แล้วก็
อ่า
หนูพอเหลือจากเนี้ยหนูก็แบ่งให้ชาวบ้าน10กระสอบ20กระสอบ แบ่งให้เขาไปทำพันธุ์ คือเหมือนเป็นธนาคารเม็ดพันธุ์ข้าวอะค่ะ
ครับครับ
คือเอามายืมไปได้เลยแล้วสิ้นปีอะเอามาคืน
อืม อืม
นะคะแต่ปีที่แล้วแล้งมากจริงๆพวกเราโดนผลกระทบนะคะภัยแล้งก็ ไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรเราก็ เข้าใจกันเนาะ
ฮะ
ทีนี้ปีเนี้ยปีที่แล้วอ่ะหนูอ่ะได้ประมาณ10เกวียน นะคะ10เกวียนแล้วก็แบ่งออกไปขายบ้างอะไรบ้างก็แล้วก็จะไปสีให้คนที่เขามาอบรมอะค่ะเพราะว่าเราไม่หวงเราปลูกข้าวกินเองได้แต่ปีเนี้ย
ฮะ คือตอนนี้ที่ไร่เนี่ยเป็นศูนย์ฝึกอบรมศูนย์เรียนรู้อะไรไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้มีคนเข้ามาเรียนรู้โดยหน่วยงานต่างๆของจังหวัดสระแก้วอะค่ะ
อ่า ฮะ
นำคนมาดูงานของหนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูเป็นคนสำเร็จแล้วนะพี่ก้องหนูเป็นคนเริ่มต้นใช่เขาก็มาดูคนเริ่มต้นตอนนี้มาดูงานประมาณ1,000
ฮะ ฮะ
กว่าคนแล้วค่ะที่เปิดศูนย์เรียนรู้มาได้ปีกว่าๆเนี่ยค่ะ
อ่า ฮะ ครับ
ใช่เขาก็มาดูแล้วก็ หนูก็บอกเขาอย่างเงี้ยแหละตอนหนูมาอยู่ใหม่ๆอ่ะหนูทำอะไรไม่เป็นหรอกปลูกตะไคร้หนูยังไม่ปลูกไม่เป็นเลย
อืม อืม
นะคะซึ่งเขาก็มีกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจกลับไปว่าเขาอ่ะจะกลับไปทำอะไรในพื้นที่ของเขา
ฮะ
เพราะคนเราอ่ะเวลาลงไปในพื้นที่จริงอ่ะพี่ก้องยืนมองรอบตัวเราอ่ะจะทำอะไรก่อนดีนะมันมองไม่ออกอะค่ะ
อืม ทีนี้
มันมองไม่ออก
น้องหน่อยถามอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเวลาเราจะหมดแล้วคำถามสำคัญนะคือว่า
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าแม่เนี่ยชอบเปิดรายการที่เกี่ยวกับพระราชดำริโครงการพระราชดำริอะไรต่างๆแล้วเราซึมซับมาอะไรที่ถือว่าเป็นแกนสำคัญของแนวคิดที่เราซึมซับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะหนูมองสิ่งแรกเลยว่าตอนแรกหนูไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูทำอ่ะมันตรงกับคำที่พระองค์ท่านตรัสหรือสิ่งที่พระองค์ท่านสอนแต่ว่า คือหนูเห็นน่ะ คือหนูคิดว่าทุกคนมีความรู้สึกนี้ถ้าพูดถึงอ่ะพอเห็นพระองค์ท่านเหยียบย่ำเป็นแต่ละพื้นที่พระองค์ท่านเหนื่อยนะพี่ก้องเหนื่อยแล้วก็ทำเพื่อ
ฮะ ครับ
ลูกๆในบ้านเนี่ยเยอะมากแล้วก็คอยสอนคำพูดอะไรต่างๆทุกๆอย่างเลยหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันน้อยนิดด้วยซ้ำไปอ่ะพระองค์ท่านเหนื่อยกับเราอ่ะมามากนะ
อืม
ทำต้นแบบอะไรทุกอย่างอ่ะให้เรามาเยอะมากอ่ะพี่ก้อง มันก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อหนูมีความรู้อ่ะแล้วยืนอยู่บนแผ่นดินท่านอ่ะทำไม
อืม
เราไม่เอาทำไมเราไม่เอาสิ่งที่เราไปเรียนกลับมาชุมชนของเราเพราะว่า
อืม
หนูไม่อยากให้สิ่งเก่าๆที่อยู่ในชุมชนของหนูหายไป
อืม
แล้วก็อยาก ในฐานะที่เป็นเด็กตัวเล็กๆคนนึงแล้วก็ยืนอยู่บนแผ่นดินพ่ออยากเอาความรู้ที่ไปร่ำเรียนมา คือมาทำอะไรก็ได้ที่มันสร้างประโยชน์คือการให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่พ่อให้ลูกๆมาตลอดชีวิตตัวหนูเองหนูก็อยากที่จะทำอะไรตอบแทนแผ่นดินนะคะ
ครับครับ ครับ ฮะอ่า
ประมาณเนี้ยค่ะพี่ก้อง
ครับผมละครับแหม
ค่ะก็ใช่ก็ยึดหลักของพ่อปรัชญาของพ่อทุกๆอย่างเลย
ครับ
ที่เท่าที่จะทำได้อะ
ครับ ครับผม